นี่ยำ
เอาก็กินก็อร่อยตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เรากินกันละป้า
อ่ะฮะ
ตอนนั้นปลาร้านางดีหนูชอบกินอันเนี้ยไข่
อะไรเหรอ
ไข่
ไข่อะไรอ่ะ
พักจากไข่ผู้ชายก็มากินอ่าไข่ปลาเรือเซียว
<laughs> อืม
คุณแม่เรียกไข่ปลามาเลเซีย
ยั่ว
นี่นะ
ไข่ปลาแบบ ยัวยัวจ้า
มันโดนข้าวโพดแล้วมันจะ
นี่นะ
ปลาร้านางดีกิน แต่ฉันเกลียดไข่แมงดานะ ไข่แมงดานาง
อือหืออันนี้แบบปลาร้าเนาะ
เพราะกินเข้าไปมันติดตามช่องเหล็ก
<laughs> ปลาร้าพี่
เม็ดมันพอดีมันก็ติดตามช่องเหล็กจัดฟัน
อร่อยครับเหมือนเดิมนะ
친구들이 나보고 변했다고 말을 하며 나를 비웃고 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 어, 예뻐져라 예뻐져. 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져.
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านสวยแซ่บซิ่งนะ นี่นะโอ้โหทีใหม่กระแสไม่มีตกเลยนะ คนรอนี่ อ้อมซาเล้งเลยนะ คนเยอะนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูน้องฝนยำในร้านมันๆกันนะครับ นะ
ไม่มีอ่ะ ไม่ได้ลืม
ตอนนี้นะคะเรียกถึงคิวที่สี่สิบหกแล้วนะคะ
คนเยอะมากนะ
ของค่ะปูลงไปแล้วจ้า ปูยาวๆจ้า ลงไปแล้วจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจ้าเจ็ดจ้า อืมต่อกันด้วยจ้า
ยกรถนะชุดละสี่ร้อยนะ
กุ้งค่ะ ไปจ้ายาวๆจ้า นี่ เออ
อันนี้เป็นยกรถสี่ร้อยนะฟังเสียงน้องชีเน่นะชีเน่พากให้เลยนะวันนี้
ใส่กันแบบว่าไม่ยั้งเลยนะคะทุกคนค่ะ
ถือไว้ก่อนก็ได้
หอยแครงค่ะ หอยแครงค่ะ
แทรกเอาเด้อ
อ่าสี่สิบเก้าค่ะ สามเจ็ดเก้าสี่สี่สิบเก้ารอบนี้เลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาทอนก็ได้ อ่ารอเรียกได้เลยครับลุง ไม่ลืมจ้ะไม่ลืมขึ้นแล้วครับสี่สิบสามอยู่ตรงนี้ขึ้นแล้วค่ะสี่สิบหกอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับ
แบบโคตรโพค่ะทุกคน อันนี้นะคะยกล้อนะคะราคา
สี่
สี่ร้อย บาททุกคนนี่คือได้จุกๆแบบนี้เลยนะไม่จกตานะคะ อันนี้เรายกล้อกันไปเจ็ดกล่องเจ็ดชุดนะคะ แบบปัง เออ ก็ใส่ไปเลยสิคะ อะไรหันไปมองอะไรหันไปมองแอนนาเหรอ
ไม่ไม่ไม่
แอนนาตัวจริงตังเหรอ
ของพี่สามสิบหกเรียบร้อยแล้วค่ะ
โลแกนไทยแลนด์นะพอลล่า จ้าจ้ะ ฉันไม่ซื้อนะเดี๋ยวไซบีบีนะ
นางงอนนางงอนที่หนูบอกว่าเออหนูไม่ได้มากับนางเออแล้วพี่บอกพี่จะบล็อกนางนี่บอกให้ถ่ายรูปไว้ <laughs> นางก็จะร้องไห้อยู่บนรถน้อยใจ
แกล้งกันเอง
แอนนา
ฉันก็ว่าเอ๊ะฟังไหม
เนี่ยทุกคนค่ะ ที่ร้านอ่ะเขาไม่ค่อยมีแมลงวันเพราะว่าเนี่ย ส่วนที่แม่ค้ายำอยู่เขาจะเปิดพัดลมแรงเลยนะ
ไดโว
เพื่อที่จะไล่ใช่ไหม
ไดโวจ่อเลยค่ะ
เออ ต่อไปเป็นไข่ค่ะไข่ปลานะคะ
เต็มแล้วนะคะ
ลงไปเลยจ้าไข่ปลาจ้า นี่ตามกันด้วย
อ๋ออีกรอบต่อไปเลยค่ะตอนนี้ขึ้นถึงบินที่ห้าสิบค่ะ
นี่เลยจ้า ไข่แมงดาจ้า
ของพี่จะเป็นรอบต่อไปค่ะ
อืม
เอออยู่ตรงลานอเนกประสงค์ตลาดนัด ตลาดนัดบางทรายค่ะ ที่เข้า
ไข่ปูจ้า นี่
แต่หนูไม่ได้อยู่ตรง
โอ้โหทุกคนค่ะ
ไทยสินเชื่อด่วนนะคะ
ไม่ได้จกตาเด้อแบบนี้เลยเด้อสี่ร้อยบาทเด้อ แล้วก็ทุกคนค่ะตามด้วยไข่หมึกจ้า อืม ดู
สักครู่นะคะ
อืม ค่ะ ไปแล้วจ้า นี่ ทุกคน โนแกงไทยแลนด์เด้อไม่แกงเด้อแบบนี้เลยเด้อ
เออรอบต่อไปเลยค่ะ
ยั่วๆแบบนี้เลยนะคะ
รอมีได้ถึงคิวแล้วมาถ่ายได้เลยค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะคะ
รอด้านหลังได้เลยนะคะ
ยกรถนะคะ
ฝาเอาใส่ไว้
ใส่คงใส่ไข่อะไรให้เรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ
ใส่ไว้ก่อน
เดี๋ยวเรามาดูยำเลยนะจ๊ะไม่ใช่ยำที่เลยนะทุกคน ยำแบบสดๆเลยไม่ได้แยกน้ำยำนะจ๊ะ ใส่แบบนี้เลยเหรอ
ฮัลโหลค่ะตอนนี้คิวเต็มแล้วนะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็ ปิดฝาตรงนี้นะคะ
อันนี้รวมหมด
ใช่ค่ะเต็มเรียบร้อยค่ะ
ได้ไหมได้ไหมตัวเองระวังหก
เต็มที่เจ็ดสิบค่ะ
พริกลงไปค่ะ น้ำตาลเคี่ยวคือข้นมากอะทุกคนดูดิ น้ำปลา เออ น้ำมะนาวจ้าฟาดลงไปเลยจ้ะ น้ำปลาร้าค่ะ
จักหน่อยแน่
อืมคลุกเคล้าค่ะ คือน้ำตาลเคี่ยวมันแบบข้นมากเลยเนาะ ตอนที่แบบจะคนแบบหนืดมากเลยอะ
ใช่แล้วเราจะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ เออ ใส่อะไรบ้างฝน
เอ่อมีกุ้งดองน้ำปลา มีหอยแครง มีห้าไข่
นี
แล้วก็มีปูม้าดองน้ำปลา
่
แล้วก็มีแซลมอน
เลิศ อืม
อะไรนะ
ยำเลยก็จัดให้ได้นะคะ
อะไร
จะคลุกได้ไหมเนาะ
เยอะ
ใหญ่ อืม
สี่สิบเอ็ดครับผมสี่สิบสอง
หอมปลาร้ายั่วๆอะไร
เธอเทตรงนี้ได้ไหม
สี่สิบสี่สามของเฮียเฮียนั่งรอ
พี่มาตรงนี้มา
ต้องตักนะ
ตรงนั้นเดี๋ยวหนูเรียกอีกรอบนึงหนูหาคิวไปหมดสี่สิบสามสี่
ต้อง
ต้องตักใส่นะคะ
สิบสี่ค่ะ
ต้องค่อยๆตักก่อน
ทุกคนเพราะว่าเทไม่ได้นะมันเยอะ โอ้โห
สี่สิบหกครับ
สี่ร้อยอ่ะ
โอ้โห
ของพี่สี่สิบเก้า
จุกอ่ะ
จุกอีกแล้วนะ
สี่สิบหกยกรถอ่าสองปลาร้าหนึ่งไม่ปลาร้าหนึ่งค่ะพี่
อืม ดู
สี่สิบเจ็ดค่ะ
ไฟอาจจะกระพริบนิดนึงนะคะทุกคน
สี่สิบแปดครับ
มันเป็นแบบเรียกไฟอะไรไม่รู้
อ๋อเพราะว่า ไม่เพราะว่านี่ไง
เออ
ใช่ไหม
ครับผมโอเคค่ะ
เทไปเลยสิคะ ว้าว ยั่วมากทุกคนค่ะ
สี่สิบหกแต่หนู
สี่หนึ่ง
ยั่วมากทุกคนค่ะสี่ร้อย
สี่สิบสอง
มาแล้วค่ะ
จุกๆจ้า
สักครู่นะคะ
สี่สิบสาม
นะตอนนี้รันไปคิวสี่สิบสามแล้วนะ
สี่สิบอ่าของพี่เขา
หนึ่งร้อย
นะยำแซลมอนนะ
เนี่ยยังงงอยู่เนี่ยสี่สิบหกเนี่ย
สี่สิบหกเว้นไว้ก่อน จะเข้ามา
ค่ะ
ครับ อ่าสี่สิบสี่ค่ะ
โอมาไม่ได้นะสี่สิบเก้าได้ห้าไข่อย่างเดียว
ตรงไหนอันไหนเอ่ย สี่สิบสี่ไม่ปลาร้าเผ็ดน้อย
อ่ะ จับไว้ลูก
ปลาร้า ไม่ปลาร้า
ฮัลโหลค่ะตอนนี้คิวเต็มแล้วนะคะ
นะแซลมอนนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ
ดึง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 
ลูกค้าต้องมาเร็วกว่านี้นะคะวันนี้คิวเต็มที่เจ็ดสิบแล้วค่ะ
สี่สิบห้าค่ะ
อันนี้ยำ
ห้าไข่ยำ
นะอันนี้เป็นยำอะไรน้องฝน
สี่สิบห้าเรียบร้อยค่ะ
ห้าไข่ยำเลย
ห้าไข่ยำเลยนะ
สี่สิบหกยัง
เจ็ดยำเลยเจ็ดรอ
สี่สิบเจ็ดค่ะ
รอก่อนก่อน
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดค่ะ
จะล้อมคอกแล้วติดแอร์เลย
เดี๋ยวเสร็จแล้วขอปลาร้า
สามลูก
แม่
อันนี้ค่ะน้ำปลาร้า
และพี่หนุ่ม
แปดแล้ว
วันนี้พี่หนุ่มชิมน้ำยำหรือยัง
อืม นะแบบยำไปเลยนะห้าไข่นะ
อันนี้ไข่ปูม้าครับพี่ ใช่ครับผม
นะก็จะใส่ไข่นะห้าไข่นะ
จริงเหรอ ที่อาดัดไปเมื่อกี้ลืมเปิดไมค์
อุ้ยหมดแล้วว่าแสดงแบบหมดมันดับแล้ว
มันเป็นยำห้าไข่นะสองร้อยบาทนะ
ได้แล้วนะ
สี่สิบหกนี่พี่เขาสี่สิบหกพี่เขาสี่สิบหก
นี่ค่ะ
สี่สิบหกเธอ
ได้เหรอเจ๊
เลย ปลาร้าหนึ่งไม่ปลาร้าหนึ่งไม่ปูม้าทั้งคู่นะคะครับผม
ยำแล้วเหรอหรือว่าไง
นี่ไงคะถึงคิวแล้ว
เออสองชุด
กินเลยเปล่า
อันนี้ยำมาเท่าไหร่
ห้าไข่
คนนี้
ไม่รู้ว่านางสั่ง
แล้ว
อุ้ยจะทำยังไง
ไปไง
ไม่เอาปูม้าทั้งคู่ปลาร้าหนึ่งไม่ปลาร้าหนึ่งสองชุด ไม่ปูม้าที่ไอ้
นี่เติมของนะครับ
ที่สิบหกรอได้เลยค่ะ
ไฟสุดท้ายแล้วค่ะ
ฮะ
ไฟสุดท้ายแล้วพี่
ไฟสุดท้ายแล้วนะ
สามลังแล้ว
ของพี่
สามรังไปแล้วนะ
ลังละสามสิบ
สี่สิบเจ็ด
ยำเลย
สามสาม
ยำเลยใช่ของพี่เขาอ่า
เอาช้อนเอาช้อนมาให้เขาหน่อย
อันนี้เป็นยำเลยเนี่ย
อันนี้
ยกรถอีกแล้วนะ
ห้าสิบของพี่สักครู่นะคะรอน้ำยำครับผมของได้แล้วพี่จะรอ
สักครู่นะคะ
นะก็จะเตรียมของไว้ก่อน
พี่หนูไม่รู้ว่าเหลืออะไรพี่รอได้ไหมคะ คือเราปิดเราปิด คือเราเราจะแจ้งในเพจอยู่ตลอดเลยค่ะ ลูกค้าเรื่องคิวเรื่องจำนวนอาหารแต่ละวันที่เราขายเพราะเราไม่ใช่ร้านนั่งนะคะ
นะยำยกรสนะสี่ร้อยบาทนะ ปังมากนะเมนูนี้นะ
ลูกค้าติดตามในเพจเวลาลูกค้าเข้าดูเพจลูกค้าต้องเขี่ยดูด้วยนะคะ เป็นวันๆนะคะ ไม่งั้นมาไกลแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
แย่เลย
ตอนนี้คิวเต็มแล้วนะคะ ลูกค้าสั่งไว้หรือยัง
หลังจากที่เจ็ดสิบ
เออ ร้านอยู่ตรงร้านอเนกประสงค์ตลาดนัดบางทรายนะคะ
ยกรถไว้ก่อน
ถ้าลูกค้าหาไม่เจอเข้าหน้าเพจได้เลยค่ะ เราปักหมุดไว้ให้แล้ว ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเป็นปลาร้าไหมครับ ปลาร้าปลาร้า คือเป็นหมูหมู แต่ถ้าไข่เสียง
ห้าไข่ก็ได้อยู่แต่น่าจะไม่ครบ
ปลาร้า
ไม่อยากจะนั่งกินบนรถ กินตรงนี้แหละกินฟรีแป๊บเดียว
อันนี้เป็นยำยกรสนะตบด้วยห้าไข่นะ
ตาตาเอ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 า ไม่ได้แกล้งนะรีบ
ค่ะ ตอนนี้คิวเต็มแล้วนะคะ
อะไรนะครับ ยังครับผม
โอ้ยคุณนักข่าว
รอเรียกเลยครับตอนนี้ห้าสิบเอ็ดถึง
เอ้ยถึงคิวที่หกสิบ
สาวแพรว่ากาฬสินธุ์
หกสิบอะเรากำลังทำแล้วรอเรียกครับ
ใช่ค่ะห้าสิบเอ็ดถึง ห้าสิบเอ็ดถึงหก
ห้า
เราต้องไหวแล้วมีการเคลื่อนไหว
สิบ
ครับครับ
ใช่
ค่ะ
ของพี่คิวที่เท่าไหร่นะคะ
ไป ทำไมต้องทำผมสองแล้วแม่
ค่ะ เรากำลังทำค่ะ
ไม่มาคู่
ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบกำลังทำรอเรียกรอโทรได้เลย
ขอทำน้ำก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาดูน้ำยำนะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะมันจะสวยกว่านี้แต่ด้วยความที่ยำเลยมันจะคุ้มมาแต่ตอนนี้ก็จะตักเป็นไข่แบบไข่ปูไข่ปลา
สี่สิบหกค่ะพี่ไม่ปูมาปลาร้าหนึ่งปลาร้าหนึ่งค่ะ รอน้ำสักครู่จ้า
ไข่ม้ากว่าน้อยกว่าแบบเครื่องเทศค่ะ
น้ำในหูแม่
จานทรายขาว
แล้วก็อันนี้ออกก่อน
ของพี่ค่ะ
อืมมี เอฟ ซี ถามผงขาวๆคือผงอะไร
จานทรายขาวค่ะ
เป็น
ดี
โซเดียมคาร์บอเนตค่
ไข่ปลาคนดูไข่ปลา
ๆโอเค
ะ
ความไข่ปลาคือแบบยั่ว ยั่วแบบโคตรเฟิร์มอ่ะ
เป็นผงมหัศจรรย์นะคะ
ไข่ปลาไข่ปลา
ผงแซ่บผงนัว
หล่อนคนชอบกินไข่ปู
เท่าไหร่สี่สิบเก้า
เหลือมะ
ห้าไข่
รสชาติน้ำยำเป็นยังไงแม่เดี๋ยวเล่าสิ นัวปลาร้าหอมปลาร้ามาก
ต้องบอกว่าปลาร้าหอมมาก
ปลาร้าเขาหมักเป็นสิบปีนะเหมือนอีลูกแยจังกึมเลยนี่หมักแค่ต้นนี่ต้นสนริมหาด
หอมแบบว่าคลั่กๆมากเลยแบบ
คักๆนี่แหละ
ภาษาอีสานที่แบบว่าหอมแบบ
พดพ่อหอมแบบพดพ่อ
มันนองอ่ะมันนองอ่ะนองแซ่บ
ตายแล้วนี่มีปลาร้าเหรอดี
เอากับใจตัวเนาะ
ตายแล้วพี่กินปลาร้าไม่เป็น
อืมหาเบา
เข้าไปแล้วจ้า
หล่อนชอบกินแต่ไข่หมึกในไข่หมึกมันจะมี texture ของไข่แมงดาอยู่ด้วย
นี่ไงก็จะมีแบบว่าไข่หมึกไข่ปลาริวเซียวนะคะคำนี้แล้วก็ไข่ปู
นี่นะอืมสีน้ำยำนะ
ดีมากเลยนะไข่ปูม้า
เป็นปูพรหมจรรย์
ยังไง
ก็เป็นปูตัวเมียที่ไม่ผ่านการเยเย่กับปูตัวผู้เป็นปูพรหมจรรย์
ใช่ค่ะอ๋อเราทำแยกอยู่แล้วพี่
จะต้องเป็นแบบที่ชลบุรีเท่านั้น
อ่านะคะมาค่ะ
ปลาร้าเยอะ
ปูบางตัวเป็นปูที่ผ่านการประกวดทิฟฟานี่มาแล้วด้วย
ลูกค้าจะเน้นเน้นปลาร้าเลย
อะไรของเธอ
กี่กล่องนะ
วัด
เป็นไงน้องฝน
ชอบกินแต่ไข่ปลา
เอาไหมล่ะ
นิดนึงนิดนึง
เอาสิ เอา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 พี่หนุ่มมา
มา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 
ก็ว่าอะไร
เอาขอช้อนหน่อยค่ะน้าสองช้อนอันหนึ่ง
นี่นะเดี๋ยวเราจะชิมน้ำยำ กระมังนี้น้องฝนนะ
ระหว่างที่แฟนชีได้ถ่ายคลิปอยู่เนาะทีนี้ก็อาจจะกินไข่ปลานิดนึง อ่า
นี่นะ
ไข่ปลาแบบยัวยัวจ้า
มันโดนข้าวโพดแล้วมันจะบัส
นี่นะ
ปลาร้านางดีจริง แต่ฉันเกลียดไข่แมงดานาง ไข่แมงดานาง
อือหืออันนี้แบบปลาร้าเนาะ
เพราะกินเข้าไปมันติดตามช่องเหล็กของฉันไงเม็ดมันพอดีมันก็ติดตามช่องเหล็กจัดฟัน
<laughs> ปลาร้าพี่
อร่อยครับเหมือนเดิมนะ
ใส่ จริงๆอ่ะ เขาใส่มาห้าไข่แต่ถ้าเธอกดกล้องกลับ
อืมอร่อย
แม่ค้าบอกอาจจะได้เห็นหกไข่
แซ่บ
ก็แม่ค้าพูดเองแม่บาจ่า
แมนจ้า
เออหาว่าฉันเออตู้ว่าว อยากมีผัวอีสานคนอยากมีเถียงนาอยากมีวัวอยากมีทุ่งนาอยากมี story แบบ ว่าวอีสาน
อยากเก็บดอกบัวเหรอ
อืมนั่งกินแบบข้าวกลางทุ่งนา อยากมีแม่ย่า อยากมี moment แบบโยนเย่เย่ที่เถียงนาอะไรอย่างเงี้ย
เสียงแว่วๆเป็นเสียงใครนะเสียงชีเน่นะชีเน่ Channel นะ
ชีเน่ชาแนลค่ะวันนี้ชีเน่มาเยี่ยมนะคะ
มานั่งกินยำอยู่ข้างๆนะปังปัวไม่ไหวนะชีเน่ต้องมานะ
เอาปิดก็ไม่บอก
เอาไม่เดี๋ยวก็ไปตัด ได้เหรอ
เนี่ยหล่อนลองถ่ายลง TikTok ตอนนี้เอาน้ำยำลง TikTok ไข่ปลาอร่อย
สอง สามหนูรวมข้างบนให้พี่แล้วเหรอน้องตอง
นะชีเน่นะ
อ๋อโอเค
เป็นไงบ้างน้องเน่ยำ
เอาก็กินก็อร่อยตั้งแต่ครั้งที่เราให้เรากินกันละป้า
อ่ะฮะ
แต่น้ำปลาร้านางดีหนูชอบกินในเนี้ยไข่
อะไรเหรอ
ไข่
ไข่อะไรอ่ะ
พักจากไข่ผู้ชายก็มากินอ่าไข่ปลาเรือ
<laughs>
อืม
อืม
คุณแม่เรียกไข่ปลามาเลเซีย
ยั่ว
นะน้องเน่นะ
ไข่ปลามาเลเซียบอก
<laughs>
จริงเหรอแม่ว่าไงนะ
แต่แต่ก็จริงๆแล้วมาจากมาเลเซีย
อ๋อ มาเลเซียเจ้าอินเอเชีย
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล
เรื่องอะไรก็ได้แม่ขอให้มาอร่อยเนาะ
Channel ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้
เป็นไง
ไม่กลัวน้องฝนแล้วนะให้น้องฝนยำนะใกล้จะหมดละ
ไอ้ ฝนเป็นคนจังหวัดอะไรนะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับ
มหาสารคาม
มหาสารคาม
น้องฝนวันนี้ขอบคุณมากครับน้องฝนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ